เชียร์ ฑิฆัมพรได้โพสต์ภาพโมเมนต์สุดน่ารักขณะไปเที่ยวกับหมิวรังสินีที่ประเทศอังกฤษ หลังจากที่ไม่นานมานี้นักแสดงสาวเชียร์ ฑิฆัมพรฤทธาภินันท์เพิ่งจะกลับจากการเดินทางไปพักผ่อนที่ญี่ปุ่นกับเพื่อนสนิทอย่างหมิว รังสินี ซึ่งทำให้คนโสดหลายคนรู้สึกอิจฉาอย่างมาก ล่าสุดนี้เชียร์ ฑิฆัมพรก็ได้พาหมิว รังสินีไปเที่ยวต่างประเทศอีกครั้ง โดยทั้งคู่ได้เช็คอินที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ และดูเหมือนว่าการเดินทางครั้งนี้จะเต็มไปด้วยความสนุกสนานและความหวานตั้งแต่เริ่มต้น เชียร์ได้โพสต์ภาพและคลิปที่แสดงถึงความรักและความสนิทสนมของทั้งคู่ ซึ่งทำให้เพื่อนนักแสดงคนอื่นๆ ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างคึกคัก โดยเฉพาะในช็อตที่เชียร์ป้อนขนมให้หมิวทำให้หลายคนสงสัยว่าใครกันแน่ที่น่ารักกว่ากันระหว่างคนหรือขนมหวาน นอกจากนี้ยังมีภาพที่เชียร์เอาคางไปซบไหล่ของหมิว ซึ่งทำให้บรรยากาศดูน่ารักและอบอุ่นมากยิ่งขึ้น การเดินทางของทั้งคู่ในครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะเป็นการพักผ่อน แต่ยังเป็นการสร้างความทรงจำที่น่าประทับใจให้กับพวกเขาอีกด้วย และนี่คือสิ่งที่ทำให้แฟนๆต่างติดตามและรอคอยความเคลื่อนไหวของพวกเขาอย่างใจจดใจจ่อคุณคิดว่าเชียร์และหมิวจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักอะไรอีกในทริปนี้ แสดงความคิดเห็นของคุณได้เลย